大和型3番艦の信濃と申す。はあ。ยินดีต้อนรับสู่ JikJag ผู้บัญชาการ
เฮ้ย แย่แล้ว ทำไม monster มันยิ่งมาขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย รีบถอยมัวทำอะไรอยู่ ทำไมไม่หนี คือ ตัวบ้าอะไรวะนั่นน่ะ ชิบ้าเอ้ย ไอพวก monster พวกนี้เมื่อ HP มันใกล้หมด มันมักจะมาเป็นฝูงและหนีอยู่ตลอดเลย เฮ้ยนายน่ะอย่างน้อยต้องมีสักเวล3ถึงจะสามารถออกจากเกมได้ แล้วเราจะออกจากเกมได้ไงกันเนี่ย เรายังไม่เวล3เลย เฮ้ยดูเหมือนว่าเราต้องรวบรวมคนเพิ่มเติม ทีมละ3คนนี่ยังไม่พอ อาจจะเอาสัก6คนหรืออย่างน้อยสัก10 คนเพื่อจะได้ นายเชื่อฉันเถอะ คุณภาพน่ะดีกว่าปริมาณเสียอีก ฉันเคยเห็นทีมหนึ่งมีเป็น10 คนเลย แต่ก็โดนฝูง monster ขนาดใหญ่ตบยับเลย และแน่นอนเลยว่าถ้าหากคนเยอะเกินไป ก็สามารถดึงดูด monster ระดับบอสมาได้เช่นกัน ฉันเพิ่งเคยเห็นกลุ่ม 40 กว่าคนเลย ที่ล่อบอส สิ่งที่เรียกว่าผู้ถูกสาปอะไรสักอย่างนี่แหละฆ่าพวกเขาไป 30 กว่าคนในคราเดียว บ้านะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันยังไม่เวล3เลย ฉันจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือเปล่าเนี่ย
พวกเราทุกคนมาถึงที่นี่หลังจากที่เราหลับไป ถ้าหากกล่าวอีกในหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นเพียงจิตสำนึกของเราเท่านั้นที่อยู่ที่นี่ก็ได้นะ ถ้าเราออกจากเกมไม่ได้ ร่างกายของเราอาจจะอดตาย จากการขาดอาหารและน้ำก็ได้นะ
อ่ะแย่แล้ว งั้นเราต้องรีบฝ่าไปถึงเวล3แล้วแหละ
แมวที่บ้านฉันยังไม่กินอาหารเปียกเลย ฉันเป็นห่วงแมว
เวนเอ้ย เกมนี้ยากชิบเป่งไปเลยพี่ลีครับ พวกเราตายไปตั้ง3ครั้งแล้ว ชีวิตของเราก็เหลือไม่ถึง10 ปีแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาชีวิตของเราหมดละ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตาม พวกเราจะตายอีกครั้งไม่ได้แล้ว
ตารางอันดับ อันดับที่ 1 ชื่อ Shadow อาชีพ นักฆ่า เลเวล 3 อันดับที่ 2 ชื่อหวังเมิ่ง อาชีพนักรบ เลเวล 1 อันดับ 3 ชื่อบาลาล่า อาชีพนักรบ เลเวล 1
ชาโดเวล3แล้วงั้นเหรอ เมื่อก่อนไม่นานนี้เวล2เองนี่ บ้าน่ะ จะเร็วเกินไปแล้ว ชายคนนี้จะต้องมีเบาะแสที่สำคัญบางอย่าง ที่ทำให้วิธีของเขานั้น พาไปถึงเวล3ได้อย่างรวดเร็ว และเขาต้องรู้แน่ๆว่าเวล3นี้ทำให้เรานั้นสามารถออกจากเกมบ้านี้ได้ ทุกคนช่วยกระจายข่าวให้หน่อย ถ้าไอ้เจ้านั่นชาโดน่ะ พาเราสามารถขึ้นเลเวล3ได้แล้วก็ เพราะฉันกลับโลกสู่ความเป็นจริงเมื่อไหร่ ฉันจะให้เงินสดแก่เขา10 ล้าน ฮะ10 ล้าน
ว่าปรือก็10 ล้านนะเยอะแก่แล้ว
ชาโดน่ะไม่มีทางเมินเฉยต่อเงินมากขนาดนี้หรอก10 ล้านเชียวนะ
คุณได้สังหารผู้แปดเปื้อนเลเวล 2 คุณได้รับ 20 แต้มประสบการณ์ คุณได้รับ 1 แต้มวิวัฒนาการ
เยี่ยม ตอนนี้ฉันมีแต้มวิวัฒนาการเพียงพอแล้ว
พัฒนามือแห่งความโลภ คุณได้ใช้แต้มวิวัฒนาการไปแล้ว 5 แต้มคงเหลือ 0 มือแห่งความโลภระดับแพลตินัมพัฒนาเป็นระดับหยก ทักษะของนักลอบสังหาร สามารถใช้กับซากศพของมอนสเตอร์ได้ โดยมีโอกาสได้รับ 110% พัฒนาเป็น 160% ที่จะได้รับ drop ไอเทมเพิ่มเติม ไอเทมพิเศษที่มีโอกาสได้รับ 20% ที่จะเพิ่มระดับความ rare ขึ้น 1 ขั้น
โอกาส 20% ที่จะทำการ drop เพิ่มเติม ซึ่งจะเพิ่ม 1 ระดับความหายาก และเอฟเฟกต์นี้มันเวอร์มาก ถ้าฉันสามารถพัฒนาทักษะนี้ต่อไป มันจะไปถึง 100 หรือ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยหรือเปล่านะ
นั่นผู้ถูกสาปนี่ ผู้ถูกสาประดับทองแดงบอส
ดูเหมือนว่ามันกำลังดูดกลืนชีวิต และกำลังพัฒนาไปสู่บอสระดับเงิน เยอะขนาดนี้มันคงกวาดล้างกลุ่มคนสัก 40 คนขึ้นไปแน่ๆ บ้าเอ้ยซวยจริงๆ กระเป๋าของฉันเต็มแล้ว ถ้าฉันฆ่ามันตอนนี้คงเก็บของอะไรของมันไม่ได้อยู่ดี งั้นไว้ก่อนละกัน ฉันจะทำเครื่องหมาย mark ไว้ก่อน แล้วฉันค่อยมาใหม่อีกครั้ง สงสัยแล้วเจ้าบอสนี่คงใช้เวลาสักพักในการพัฒนาไประดับเงิน ก่อนอื่นฉันจะต้องเคลียร์กระเป๋าเป้ให้โล่งก่อน แล้วค่อยกลับมาฆ่ามัน
ภาพมายา
นายได้ยินข่าวแล้วยัง มีคนยอมจ่ายเงินตั้ง10 ล้านเนี่ยแค่ให้ไอ้เจ้าชาโดนั้นที่อยู่อันดับหนึ่งของกระดานจัดอันดับ ช่วยให้พวกเขานั้นอัพเป็นเลเวล3
แต่ว่าพวกเราก็กำลังจะตายพลังชีวิตของเราก็ลดเรื่อยๆ มันก็ลดไม่หยุดเลย ไอ้พวกคนรวยนี่หาทางรอดมาแล้วงั้นเหรอและพวกเราจะหาทางรอดยังไง
พวกเราก็แค่ชาวบ้านธรรมดา ไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้แน่ อ่ะเฮ้ย
ทำการค้าขาย ประกาศลดราคายุทโธปกรณ์และทักษะ มีเวลาแค่10 นาทีเท่านั้น รีบเลยถ้าอยากซื้อไอ้เจ้าพวกโง่ พระเอกมาจนได้ ให้ตายสิ เจ้าหมอนี่โผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้เขาแบกชุดเกราะทองแดงมา2 ชุด แล้วยังจะขายอีก2 ชุดเนี่ยนะ
เขาฆ่าบอสระดับทองแดงได้แล้วงั้นเหรอ
ดูชื่อเขาสิ เขาชื่อชาโด
ชาโดท่านชาโดอันดับหนึ่งในกระดานอันดับไม่ใช่เหรอ
โอ้สุดยอดเลยตัวตึงเลยนะเนี่ย แต่ไม่ฉันไม่เห็นหน้าของเขาเลยพวกเขากำลังเบียร์เป็นท่านชาโดยังไงล่ะ
เพราะว่ารูปลักษณ์ภายในเกมนี้กับโลกแห่งความเป็นจริงนั้น หน้าตาเหมือนกันเปียบเลย เขาก็เลยเปิดฟังก์ชันซ่อนใบหน้า ถ้าฉันเดาไม่ผิดแล้วนะโคตรลึกลับเลย
สวัสดีค่ะท่านชาโดราคาคาถากระบอกน้ำแข็งนี้ท่านขายเท่าไหร่ พลังชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้100 วัน ผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นเกโรสแน่ๆ เธออยู่อันดับที่ 11 ในหมู่บ้านเชลส์ และเธอเปิดฟังก์ชันซ่อนใบหน้าอีกด้วย100 วันอย่างนั้นเหรอคะ ช่วยลดให้สักหน่อยได้ไหม ทักษะระดับทั่วไปคาถากระบอกน้ำแข็งช่วยเพิ่มความเร็วในการกำจัดมอนสเตอร์ในช่วงเริ่มต้นของเกมให้กับนักเวทได้เป็นอย่างมาก100 วันไม่แพงฉันสามารถจ่ายด้วยเงินจากโลกแห่งความเป็นจริงได้ไหม ถ้าเธอมีเงินเยอะพอเธอก็ซื้อชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้จากคนอื่นแล้วมาซื้อกับฉันถ้าใครไม่เสนอมากกว่านี้เธอก็สามารถจองไว้ก่อนได้ขอเวลาคิดสักครู่นะคะ
ไม่ต้องคิดแล้วนะพี่ให้ฟรีเลยกำลังสนทนาในช่องแชทของทีม
ทุกๆคนทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างคะพวกเราถึงเลเวล2ได้เร็วมากก็เพราะว่าคุณแบกพวกเราเราไม่มีข้อแย้งใดๆเลยฉันก็ไม่มีข้อเสนออะไรเลยคาถากระบอกน้ำแข็งสำหรับทีมเรานั้นทำให้ทีมเราถึงเลเวล3ได้ไวขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเราจะต้องออกจากเกมนี้ให้ได้ก่อนทุกคนครับแอปแปลผิดนะครับที่จริงมันชื่อคาถาว่าคาถาแกนน้ำแข็งนะครับผมโอเคงั้นเป็นที่ตกลงนะงั้นช่วยโอนพลังชีวิตที่แลกเปลี่ยนมาได้ให้กับฉันเมื่อเรากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วฉันจะมอบเงินให้กับทุกๆคนโอเค งั้นเรามาทำข้อตกลงกันเถอะค่ะนี่คือ100วันของพลังชีวิตฉันขอซื้อสิ่งนี้ ทีมเลเวล2ทั้งทีมคงฆ่ามอนสเตอร์อย่างน้อย30ตัวหรือ40ตัวพลังชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้ของพวกเขาน่าจะเกิน100วันแน่ๆ
คุณได้ขายคาถาแกนน้ำแข็งสมุด skill และได้รับ100วันของชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้ชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้จาก268วันเป็น368วัน
ในที่สุดฉันก็เจอนายแล้วชาโดว์เฮ้ยอะไรของหล่อนเนี่ย ฉันจะให้โอกาสนายชาโดว์ชาโดว์นายจงมาแบกฉันให้ขึ้นเวล3ซะ ถ้าฉันกลับโลกแห่งความเป็นจริงได้แล้วล่ะก็ฉันจะให้เงินสดนาย10 ล้าน
บ้าน่ะฉันเพิ่งได้ยินเรื่องมหัศจรรย์ว่ามีคนบางคนเสนอเงิน10 ล้านให้ชาโดว์มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ยไม่ใช่ข่าวลือ
ละ เงิน10 ล้าน10 ล้านเยอะเยอะเยอะมาก
ติดอ่างเลยเพื่อน
เฮ้ยเป็นเธออีกแล้วเจียงหลี่ในชีวิตชาติที่แล้วเธอเป็นผู้นำแก๊งอาชญากรรมที่ถูกกำจัดโดยพวกเจ้าหน้าที่พ่อของฉันคือประธานบริษัทต้าเจี้ยงอินดัสทรีถ้านายไม่เชื่อแล้วล่ะก็จะไปถามใครก็ได้อย่ากังวลเรื่องที่ฉันจะจ่ายเงินว่าจะจ่ายได้หรือไม่ฉันจ่ายได้แน่นอนรายงานบอกว่าเธอใช้เงินสดซื้อชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้แล้วหลอกล่อเหยื่อบังคับหลายๆคนให้ทำงานให้เธอและฆ่าผู้ที่ไม่เชื่อฟังในโลกแห่งความเป็นจริงสันดานไม่ต่างอะไรจากน้องสาวของฉันเลยขยะยังมีค่ามากกว่านี้อีกใส่หัวไปซะฉันไม่สน เฮ้ชาโดว์ถึงแม้ว่านายจะเก่งในเกมเกมนี้แต่ไม่รู้หรอกนะว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเกมเกมนี้แต่ถ้านายเข้าร่วมกับฉันแล้วล่ะก็ฉันขอรับรองเลยว่านายจะมีชีวิตดั่งราชารถยนต์บ้านผู้หญิงหรืออะไรก็ตามที่นายต้องการถ้ามัวแต่แพร่มากไม่ซื้อของอะไรแล้วก็ใส่หัวไปซะอย่ามาขัดขวางการทำมาหากินของฉันเงินสดมันไม่มีค่าอะไรแล้วไม่ต่างอะไรจากกระดาษเช็ดก้นสกุลเงินในสากลในตอนนี้ก็คือพลังชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้เท่านั้นหา ไอ้บ้านี่ ไอ้ขยะ แกเป็นหมาหรือไง เห่าเก่งแบบนี้น่ะ ฉันน่ะไม่ได้ขอแกหรอกนะ แต่นี่เป็นคำสั่ง ถ้าฉันกลับโลกแห่งความเป็นจริงเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะให้บทเรียนแกเดี๋ยวนี้เลย
ฟังนะ ไอเด็กผู้หญิงดอกไม้สีทอง ถ้าหากแกยังแพร่มมากอีกล่ะก็ ฉันจะฆ่าแกจนชีวิตของแกลดเหลือต่ำกว่าศูนย์ให้ดู เมื่อกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงเมื่อไร ฉันก็จะฆ่าแก ล้างโคตรตระกูลพวกแกให้สิ้นซากซะ
เอาจริงเหรอ หนีแล้ว รอด้วยครับ
คุณได้ขายเสื้อคลุมแสงวิบวับระดับทองแดง ได้รับ 19 วันของชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้ ชีวิตที่แลกเปลี่ยนได้ 527 วัน เป็น 546 วัน
ยาฮูฉันจะแข็งแกร่งขึ้นแล้ว
แปะแปะแปะยินดีด้วยยินดีด้วย ตอนนี้ก็ขายหมดเสียที ฉันปิดแผงแล้วกัน ถึงเวลาจัดการกับผู้ต้องสาปแล้ว
เอาเฮ้ย ชายคนนั้นหายไปไหนแล้ว
สุดยอดไปเลย มีคำกล่าวที่ว่ามรดกที่เราเคยภาคภูมิใจในครั้งหนึ่งในชีวิต จะกลายเป็นของไร้ค่าในไม่ช้า
ฮะ เขาหายไปไหนวะ อาชีพนั่นมันคืออาชีพบ้าอะไรนะ
มีเพียงแค่ความแข็งแกร่งของเราเท่านั้น ที่เป็นรากฐานของทุกสรรพสิ่ง